ครับ สวัสดีครับ เกษตรท่องเที่ยววันนี้พามาตลาดไม้ด่างที่เชียงรายนะครับ วันนี้ไปมาสองที่นะครับ ที่เทิงแล้วก็เชียงราย เดี๋ยวลองเข้าไปดูบรรยากาศข้างในนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ แตกต่างกับตลาดที่เทิงไหมครับ แต่ดูจากสภาพแล้วนะครับ คนคนจะเยอะกว่าที่ตลาดเทิงนิดนึงนะครับ ด้วยสาเหตุเวลานะครับ เพราะว่าอ่าหลาย ๆ ท่านเลิกงานมานะฮะก็ใช้เวลาว่างนะครับก็เข้ามาเยี่ยมชมนะฮะก็หลายคนก็แวะนะฮะที่จอดรถก็ยาวมากเลยนะฮะอ่ายาวมากเลยนะครับ ก็ลอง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 เข้ามาเที่ยวชมได้นะครับ ใครที่เลิกงานแล้วหรือว่าอ่าไม่มีธุระที่จะไปไหนนะครับ ก็ลองเข้าเข้ามาเที่ยวงาน กาดไม้ด่างเชียงรายนะครับ ก็ลองเข้ามาดูนะครับ ก็มีไม้หลากหลายนะครับ มีไม้หลากหลายนะครับ ก็ลองเข้ามาดูกันนะครับ
เข้าสู่ช่วงของการประมูลต้นไม้กันแล้ว แต่ก่อนที่เราจะไป
เสียงค่อนข้างดังนะครับ
เริ่มกิจกรรมการประมูลต้นไม้นะคะ
<laughs>
ขายต้นไม้ ซื้อต้นไม้ เดินในตลาดคอแห้ง แวะมาได้เลย เรามีบริการน้ำดื่มขวดละสิบบาท แล้วก็มีน้ำสีทองนะคะ มาจำหน่ายกันด้วยที่หอไอเฟลด้านซ้าย <laughs> หอด้านเสาหอไอเฟลด้านซ้ายนะคะ แวะมาได้เลย แล้วก็ตอนนี้ที่แบบปิ้งบัตตันน่ะอ๋อคับคั่งมากก็คือไก่ปิ้งมีจืดแล้วเจ้ามีจืดก่อนอ้าวไก่ปิ้งกระเทยเปิ้งตีขายดีไปปีอ่ะนั่นมีออเดอร์แบบจองกันแบบไม้ละสิบบาท ไม้ละสิบบาทล้ำล้ำฟอดออกร้านไปเลยเจ้า
ฟังฟังเสียงซาวแท็กก็แล้วกันนะครับ
เอามาสามรอบแล้วยังไม่ได้ลองยังไม่ได้กินเลยเลิศเนาะปิ้งแบบตันปิ้งแบบตันอยู่เลยเจ้า
ที่นี่ก็จะเป็นเน้นเป็นช้างนะครับ
จริงๆจากเจ้านี่มีลูกจิ้นปิ้งมีปีกไก่ปิ้งตูดไก่ปิ้งประเดี๋ยวนี้ลูกจิ้นหมดไปแล้วเจ้าล้ำบัดล้ำก็ลองมาลองมาดูนะคะ ลองมาดูลองมาชิมดูลองมาซื้อดูไม้ละสิบบาทคุ้มมากเต็งขนาดโอ้เราชอบแบบว่าใหญ่ๆอวบๆนะเราชอบแบบใหญ่ๆอวบๆก็น้ำจิ้มไม่ต้องนัวอยู่แล้วไม้ละสิบบาทแวะมาเลือกกันได้เลยเจ้าไก่ปิ้งกระเทยนะคะ อยู่ข้างๆกับจุดบริการน้ำอยู่ที่หอไอเฟลด้านซ้ายนะคะหอไอเฟลด้านซ้าย ลองแวะเข้ามากันได้เลย ส่วนใครที่แบบ สายโกโก้นะเจ้า สายโกโก้ สายกาแฟนะคะ ก็ หอไอเฟลด้านขวาเบี่ยงเบี่ยงไปนิดนึงนะคะ อยู่ตรงกลางดงดงไม้เลย สามารถแวะสั่งได้เลยนะคะ ที่ร้านชาวโกโก้นะคะ ชาวโกโก้ แล้วก็กิจกรรมการประมูลต้นไม้นะคะ ในรอบนี้เราจะเดินไปที่ หน้าร้าน เราจะเดินไปที่หน้าร้านนะคะ แต่ละร้านเลยนะคะ เริ่มจาก เริ่มจากร้านไหนดีก่อน เอ้า เมาหัวไปหมด <laughs> อ่าร้านแรก ถามก่อนอ่าถ้าร้านไหนกติกานะคะ ของการประมูลต้นไม้นะพ่อค้าแม่ค้านะคะ กติกาของการประมูลต้นไม้ก็คือ เราอยากจะขอต้นที่ไม่เก็บกับนะคะ ขอเป็นต้นที่ไม่เก็บกับเผื่อว่าลูกค้าจะมาร่วมกิจกรรมกับเราด้วยนะคะ ในที่นี้กิจกรรมการประมูลต้นไม้นะคะ ต้องบอกว่า นอกจากพ่อค้าแม่ค้าจะร่วมกิจกรรมกันแล้ว ลูกค้าก็สามารถร่วมกิจกรรมกันได้นะคะ ส่วนร้านไหนที่บอกว่าไม่มีต้นไม้นะคะ ให้รอประมูลก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ก็สามารถแจ้งได้เลย ไม่ต้องเกรงใจเนาะเริ่มจากร้านร้านแรกกันก่อนเลย ร้านนี้มีต้นไม้ประมูลไหมคะ มีไหม มีไหมคะ ขอต้นที่แบบไม่เสียดาย ไม่เก็บกับตัดใจได้เลยนะคะ มีก่อน ไม่มีไม่เป็นไร ไม่มีไม่เป็นไร จะดี <laughs> อ่าไม่ได้ไม่มีนะคะ โอเคไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปต่อไปต่อร้านต่อไปนะคะ ร้านอื่นๆเตรียมตัวไว้ได้เลย เดี๋ยวเราจะเดินไปแต่ละร้านแต่ละจุดนะคะ เพื่อที่จะหาต้นไม้สำหรับการประมูล Happy Farm House มีต้นไม้ส่งเข้าประมูลไหมคะ ขอเป็นต้นที่แบบตัดใจเลย ไม่เสียดาย ไม่เก็บกับ นะคะ งานไหนเนาะมา โอเค ไม่เสียดายปล่อยเปิดที่ เปิดที่ห้าร้อยถ้าได้ราคาเท่าไหร่ก็ปล่อยนะ แน่ใจนะคะได้ครับโอเค ได้ นะคะอ่ะตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ร้านอุ้ยสายตา สายตาเราอยู่กันที่บริเวณหอไอเฟลฝั่งซ้ายนะ